คือ ถ้าทำวางตัวเข้าใจโลกดีเนี่ย happiness is at home
เจ้า ตั้งแต่ตะวาแล้วที่ค่ะ
ที่ ที่อื่นมันอาจจะเป็นสิ่งสมมุติ
เจ้า
แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนคือ happiness is at home
ตั้งแต่ตะวาแล้วที่อ่าท่านทักษิณขึ้นมาเนี่ยมาถึงแบบมาถึงปุ๊บทุกคนก็บอกว่าโอ้ยหน้าตาสดชื่นแจ่มใสแบบยิ้มแย้มอ่ะ
กำลังใจดี
เจ้า
แต่ไม่ใช่แฮงบันดาลใจ
เจ้า
ไม่ใช่
ใจบรรดาแรง
ใจบันดาลแฮง
อันนั้นมันกรรมคนอื่นเนาะ ใจบรรดาแรง ไม่หรอ
วันนี้มันไอ้กล้ามเนื้อมันสะดุ้ง
อืม
เมื่อวานหน่อยนะ
จังหวะลุกหรือเปล่าคะหรือว่า
มัน มันเป็นมันมันเป็นอยู่แล้วแล้วก็นานๆมันถ้าผิดจังหวะมันก็ขึ้นมาเมื่อพอดีมันมีเมื่ออาการเมื่อคืนนิดหนึ่ง แล้วก็นึกว่าไม่เป็นไร ก็เลยสะดุ้งอีกรอบ
วันนี้ก็เลยใส่คาดเอว
ครับ
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นหรือยังคะ
แต่ว่า ไม่ไม่มีเข็มขัดนะไม่ได้ชกเลย
ค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะหรือว่าหนัก
ดีดีขึ้นฮะทั้งรัดแล้วก็ดี
อืมแต่คอก็เมื่อวานเห็นบอกว่าดีขึ้นอันนี้ถามเป็นภาษาไทยนะ
ครับมัน ตามอายุ
ค่ะ
หมอเขาให้ใส่แต่ไม่ไม่ต้องตลอด
มันเสื่อมมันมันเสื่อมมันก็ต้องคอย คอยดูไว้ถ้ามัน ถ้าถ้าเรานี่มันทีมันก็ กดประสาท
ค่ะ มีกำหนดถอดไหมคะ
อืม
มีกำหนดถอดไหมคะโบ
ก็ ถอดถอดใส่ใส่ได้ แล้วแต่อาการ
มามาเชียงใหม่ได้กินกำกินเหนืออันอย่างพ่อค่ะ
กินทุกอย่างอ่ะ บ่มาก็ได้กิน
อืมแต่มันบ่เหมือนกันนะมากินเชียงใหม่เนี่ย
บ่เหมือนเพราะว่ามันแช่แข็งไป มันเหมือนมากินสดๆ
อืม
นะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อได้กินหรือยังเจ้า
ก็กินประจำมันแต่ว่าเพียงเรามาที่นี่มันลำกว่าเพราะมันสดกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ต้องไปที่มันบ่มีแอร์
original
เหงื่อออกตัวลำ
เมื่อเมื่อกี้ไปที่ตลาดเห็น
original
มีคนมาต้อนรับเยอะ
ก็ดีใจที่ว่าเพิ่นยังบ่ลืมเจ้า บ่ลืมคนเฒ่าคนนึง
แต่ว่าพระอาจารย์เปิ้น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 ตักคุณทักษิณว่าโอ้หน้าบ่แก่เลย
เฮ้ ก็ พยายามมันปิกมาอยู่กับครอบครัวจิตใจมันก็อิ่ม
เจ้า
จิตใจมันอิ่ม บ่เหมือนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
<laughs> มันเป็นยังไงเจ้า
จิตใจมันแบบมัน มันห่อเหี่ยวนิดหน่อย
เออ
มันก็เลยเป็นอย่างก็ลำบากหน่อย
มาอยู่อย่างนี้ก็คือพร้อมหน้าพร้อมตาหลานเจ็ดคน
แม่ หลานนี่มัน
โอ้รู้ตัวนี้
วัยวัยนี้มันฮ้องว่าวัยรักลูกหลงหลาน
อืมเอาคุณอิงว่าไง
<laughs> หลานเต็มเลยเนี่ย หลานจากลูกสามมาหลานจากหลานหลานอีก
ภาพไปกับหน้ามาจะเป็นวัยลูกหลง จะโดนลูกหลงแล้ว
<laughs> นี่ก็
คิดคิดถึงอะไรที่สุดในในเชียงใหม่อะครับ
ก็
ความหลังอะ
จริงๆ จริงๆก็มันมันก็ ภาพรวมทั้งหมดที่เราเคยเติบโตมาเมื่อกี้ก็เล่าให้ลูกฟัง
ตลอดทาง
ตามคนแก่คือบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตอนเด็กๆอายุสักสิบสองสิบสามมันไม่มีรู้จักเล่นอะไรไม่มีของเล่น ก็ขี่จักรยานสมัยก่อนก็จักรยานคันเล็กขี่มาเนี่ยถ้ำเมืองอ่อนเนี่ย สมัยก่อนก็เรียกชื่อถ้ำขี้นก ถนนยังไม่มีหรอกบางทีบางช่วงต้องแบกจักรยานข้ามทุ่งนา ซื้อข้าวมาจากในเมืองไอ้ในในสันกำแพงแล้วก็มากินที่ถ้ำ
รัดหน้านะรัดหน้า
ถ้ำสมัยก่อนก็ต้อง เวลาจะลงต้องใช้บันไดไม้
อืม